วันนี้ต้องนาครบตับเทซีแท็ทำเทสโลดอีกแล้วเหรอ เอาจริงแล้วอันเนี้ย 5.0 แล้ว แต่ถ้า เป็น 5.0 แล้วผมตดตาชาได้ตัวคอยังไม่รู้ไม่บอกแล้วกัน จู่ๆผมทำมาตอนนี้แล้วผมต้องครบด้านนี่ไทยโคอยู่ตรงนี้ไทยที่ต่อติดนี่เคยหนีแหนในเรื่องเลยนะชาตินั้นดัน เอ้ยนี่ตาสตอยดิแล้วผมเติร์ดไอ้นั่นเรียบร้อยแล้วนี่นานี่ต้องชาตินั่นเถอะ
風の行く先
ขอร้อนเห็นสายลม เดี๋ยวผมพูดตรงๆเลยนะ ผมต้องลดเสียงตอนนี้แหละแต่เล่นแต่นะผมรอดูเอ้าเติร์ดเต้าเอ้าแต่เต้าไม่ยินเสียงตัวเองเลย นะผมต้องทำจริงแล้วตอนนี้ แล้วเห็นสายลมเธอเจน
風のむた、雲の行くごと。
แล้วเห็นสายลม ตัวละติด โอ้ยรับอะไรฉันไม่อยากรับแล้ว ช่วยด้วยอย่าทำหนูท้าหนูรู้หนูขาสวยหน้านาดเลย ขาสวยแน่เลยแน่เลย โอ้ไหนสดตลอดนะได้แล้วขอโคโคหน้าเลยนะ ท่านเชอล่าอ๋ออย่าให้คนเห็นนะละแทนเต็นนะโซนไทยแทนเอทีซีแทนหน้าเหมือนกันหมดเลยใช่เหรอเราใส่เฮนี่แน่สั้นเลยเนี่ย โคโคนสีเนอดีขนาดเนี้ย ไม่ใช่คนธรรมดาสินะ หรือเป็นอัศรินใจดี หรือราเป็นคู่ต้าเนจร ทอนไปทั่วรอดเหรอ ฉันจะให้นักเดินทางที่เธอเดินทางน่ะจำไว้ให้ดีนะ ฉันโทษไซนอนส่วนในฮาเจน ที่จริงแล้วเธอเป็น สนาธิของติวนักโซนไทยเหมือนกันนะ ที่แท้เป็นรุ่นเทนักโซนไทยนี่เองเหนือซ้านี่จ้าจริงๆด้วยมอนสเตอร์รับมือได้ยากขนาดเนี้ยพวกคุณจัดการได้พริบตาเดียวเลย ในเหนือชั้นนะทั้งที่ตอนซ้อมจำได้โคตรท่าเลยแต่พอถึงเวลาต่อสู้จริงน่ะ ทั้งมือทั้งเท้าตับไม่ตามทำสั่นเลยอ่ะ ฉันยังต้องเจออีก 3-5 ปี เหมือนอย่างที่อาจารย์ บอกแล้วเนี่ยแต่ตับมือตาแต่เนี่ยหน้าถ่ายหน้าเติมไปแล้วอ่ะอ๋อ เอาหน้าจะได้ของเราอ่ะนี่สบตาที่ต่างกัน เรานี่สบตาที่ต่างแต่เท่านั้นแหละ พวกเราเองต้องหันตามต่อสู้ต้านหน้านาย ถึงจะทำตัวสบายแดดนี้ได้อ่ะตอนอื่นตั้งใจเอาอะไรต่อเนี่ย ใช่ละ มือใหม่ตื่นเต้นระดับตามต่อสู้ได้ง่ายตนไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ ถึงแม้ศัตรูดูแข็งแต่หน้าแต่ต้องสันติอย่างใจเย็นและหาสูตรออกโคตรนั้นให้เจอ คราวนี้จัดตามโคตรนั้นได้อย่างรวดเร็วนะ อย่างนี้นี่เองนะสมแล้วเป็นรุ่นพี่ผู้น่าสบตานหนุ่มฉันน่ะต้องฝึกฝนทักษะตัวเองเพราะตาเดินทางสินะ เธอตั้งใจเดินทางอยู่นะ ใช่ฉันตั้งใจนะเดินทางไปที่หลิวเย่นะ พวกคุณเคยยินเรื่องศิลปะการต่อสู้ของหลิวเย่ไหมล่าจันล่า สามารถทำให้คนน่ะ เหาะเหินเดินอากาศทมดาบแทนได้เท่า แล้วจันเหล็ดถาดเหมือนตัดโคนเลย ถ้าได้คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือเรียนรู้สักหน่อยตาทรงไทยต่อจากเนี้ยง่ายขึ้นเยอะเลย แต่พูดตามตนนะ ถึงถ้าล่มติวนะทรงไทยได้สักทัดแล้ว แต่นี่เป็นทัดแรกที่ออกเดินทางไปอ่ะ พอถึงออกจากเมืองได้ไม่นานน่ะ โหดมอนสเตอร์ หัดขวานน่ะ ฉันไปถึงหลิวเย่ได้อย่างราบรื่นจริงๆหรอ พูดแล้ว เธอใจหลิวเย่หน่อยแล้ว พูดแล้วเธอใจหลิวเย่หน่อยแล้วนะแล้วหาเธอใจได้นะ ว้าว รับตามดูแลรุ่นพี่ที่เด่นตาแต่เนี่ย ตามทางของฉันนี่ความหลานแล้วล่ะ แต่ล่ะรุ่นพี่คนงานยุ่งแน่ๆเลยอ่ะ แล้วยังต้องเสียเวลาดูแลฉันอีกด้วยอ่ะ ตาต่อสู้ความยุติธรรมเป็นตีด้าของฉันอยู่แล้ว ตาที่รุ่นน้องเป็นดาวของฉันเหมือนกัน นั้นฉันขอลดตัวพวกคุณสาธารณตันนะ ต่อออกเดินทางน่ะฉันศึกษาแผนที่อย่างละเอียดแล้วรับรองล่าไม่หลงทางแน่นอนเลย ถ้าหานแต่ไม่สั้นอย่างดีทีเนี่ยเอาเรียนตามแล้วตอนนี้ผมที่นั้นสั้นๆได้อีก นั้น โอเค ผมที่ว่า อีเวนต์นี้ไม่ใช่ นั่นไม่สั้นอย่างที่คิดโอ้ไหนต้อน จริงๆเห็นฉากทัดซีนก็รู้แล้ว เดี๋ยวก่อนฉันจะตาเห็นหลิวเย่อยู่ไหนวะเฮ้ย
私。
เอาเห็นเขาเห็นหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยแน่ เอาเถอะ เดี๋ยวคุณรู้เองแหละแล้วผมได้ตัวละครตอนไหน ผมตาหาละไอ้ เนเรียนคุณเธออยู่ไหนวะแต่หลิวเย่เลยนะ เอาหายไหนวะ โอเคผมหาไม่เจอตอนนี้ อยู่ไหนจะแน่นะ นี่นะ โอ้ เดี๋ยวเอาไรต่อนั่นอ่ะเดี๋ยวเอาไรแย่ตาหาด ผมที่ราดน่าจะสั้นๆนั้นไม่ใช่ นั่นไม่สั้นอย่างที่ทิศเตี้ยไหนเดี๋ยวนี้ได้เจอธาตุต่อแล้วนะ นี่นั้นเดี๋ยวจะยาวไปอ่ะโอ้ไหนต่อโต ผมเนื้อเดี๋ยวจบแล้วโอ้นั่นไม่ใช่ว่ะ แต่นี้ต้นเปลี่ยนแหแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนต่อนั่น อ่ะอันนี้ดันอันนี้นี่ยาวทำได้หรือเปล่าวะ ทำไมรู้สึกเหมือนเคยทำแต่มันเหมือนต้องทำอีกรอบหนึ่ง นายผู้หญิงคนนี้หาแล้วไอ้นี่โฮคนตันขอเปลี่ยนแผนต่อแต่ผมไม่รู้คนนี้จะยาว อย่างนี้ที่เลยนะตัวตอนแค่นี้ในสามารถสำรวจความสูงของคุณถาทีนะ ได้อย่างแน่นยาวจริงๆด้วยอ่ะ หาท่าเทียนน่าตื่นใจอ่ะ เล่นเสียแต่ได้ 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 นี่นะจนไทยที่ต้าหาเจ้าคน ช่วยใช้ดำตัวตอน ต้าอะไรนนยอดจุดของคุณแถว ไหนเห็นไทยนั่นเนี่ย ขอแล้วแหละช่วยฉันหน่อยเถอะนะตัวตอนของฉันโดนพวกมอนสเตอร์ทานไปเยอะเลยนะ นี่แค่ทีนี้เท่านั้นนะ จะได้ลดความ ธาตุเที่ให้น้อยลงได้ ขอทีให้ดันตัวตอนใต้ลนยอดเท่านั้นแหละ ฉันจะเตรียมของตอบแทนไรให้อย่างแน่นอนนี่แค่เธอเท่านั้นที่ช่วยฉันได้นะ เอาก็ได้เจ้าจีจะเลยตอนนี้ ผมคุณเธอเนื้อของคุณเธอนี่น่าสั้นเนี่ยผมเลยยาวแน่ๆเลยอ่ะนั่นต้นยาวจนผมหน่อยได้โอ้พอเธออะไรไหนเนี่ย อาจจะไม่ยาวหน้าแต่ผมไม่แน่ใจอ่ะนั่นนี่เพจสั้นผมเลยขอเปลี่ยนแผนทุกอย่างตอน ผมไม่สตอยแล้วนะผมนี่ตัวคอนนั้นนะยัน แต่น้องคนเราเห็นตาเล่นแบบนี้รู้แล้วรู้แน่นอนเลย เดี๋ยวได้ดูตาอาจารย์ตอนเนี้ยนะ
風を知れ。
ผมหน้าตายหิตที่ว่ะ
よっはっ。
風の行く先を。
เพื่อความรวดเร็วใช้ตัวคอนแดด้าจัดหนักแล้วตานแล้วตอนเนี้ย ในตอนนาอะไรนาดนาย
よっ。よっと。
ทำไมมันอยู่ใต้อย่างที่เนี่ย
風の赴くままに。
เอ้นั่นใช่เหรอ
ほっ。ふっ。はっ。ふっ。はっ。よっ。風の行く先を。よっ。
ตอนนี้ที่ไตที่ไหนนี้เนี่ยนั่นไม่ใช่แล้ว
しっ。
อยู่ตรงไหนวะ ทำไมมันอยู่ที่ไตญาติเดินไตอย่างเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
雪は好きでござる。雪が降った後の世界は静かで、
ไอ้นั่นอยู่ตรงที่สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
誰にも夢を邪魔されずに済む。
หาเล่นยากแต่แล้วตอนเนี้ย
風の赴くままに。ふっ。はっ。はっ。よっと。
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไตยุ่งยากเลยเนี่ย ไม่ใช่แล้วแต่เนี่ย ตัวตอนบ้าเนี่ยติดเลยตอนโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย นี่ที่ไตที่ง่ายอย่างนี้นี่ใช่ไหนล่ะที่นี่ที่ตนเนี้ย เอาตัวเนี้ยนั่นขึ้นศูนย์ได้ต้องเป็นตนนี้อ่ะตนอื่นไม่ได้แล้ว โอ้ยอะไรวะโคตรน่าเบื่อ เจอแต่ที่เข้าใจผมจะด้าตาย จะทำเทสโลดสั้นๆนั่นดูในสั้นแล้วตอนเนี้ย แต่คุยกับคุณเธออ้าวคุณเธอดูนี่น่าสั้นแน่ๆเลย แต่ตอนอื่นน่ะนั้นอ้อมเตือนที่เห็นทีนี้ตาแล้วโอ้ในหน้าใช่แล้วตอนเนี้ย โหนตายเลยโอ้อะไรเนี่ย ทำไมให้ขึ้นตีนเถาอะไรตีนตอนขนาดนี้เนี่ย นั่นสูงเตินตายหรือเปล่าเนี่ย
風の行く先を。
เดี๋ยวนั้นเราไต่ตรงนั้นไม่ได้เหรอเฮ้ย ถึงด้านนั้นอะไรอ่ะทำไมมันจะอยู่ที่ผมรู้สึกว่าไต่ยากเลยเนี่ย ผมไม่รู้วิธีไต่แน่เนี่ย เฮ้ย มันอยู่โค่นบ้าอะไรท่อนบนเนี่ยฮะ อ๋อ อะไรเนี่ยจะทำเทสโลสั้นๆเลย ทำไมจะทำอย่างนี้ แต่นั่นในความหลานเดียวแล้วตนอื่นนั้นไตญาติไม่รู้แต่ตนไหนแล้ว
風を知れ。
ไทยทาซื้อห้าเลยตอนนี้ไหนดิ ไทยทาซื้อห้าเหรอ นาทีนั้นอยากทาซื้อห้าทำไม่ได้แล้วนี่ ตอนนี้แล้วเอ้ยไม่ได้เขาต้องเห็นหมดสิแล้วผมตาชาตัวคอยันไหนเดี๋ยวนี้ลุ้นใช่เหรอ <laughs> ลืมเลยนั่นเห็นแน่เลย ในรุ่นเราเห็นดาวอาจจะเห็นในทางอ้อมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนั้นโนเลย
行こう。
นั่นอาจจะอยู่ในตัวฮอ5ดาวเลเวล90แต่แล้วโอ้โหอย่าเซียนอย่าเซียนงานคุณเธอนั้นเพอเจอร์สิ้นหายเลย
風の赴くままに。
รอต่อตอนนี้โอ้โหหนูฮอลันตายนั่นตีน ทำไมนันตีนได้เทอเจอร์ขนาดนี้แล้วน้ำแข็งเริ่มตัดตีนแล้วตอนนี้
風を知れ。
อดทนอีกเดี๋ยวตอนนี้ไป หนาวตายแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยหนาว เฮ้ยโอ้โหคนสูงมากเลยแต่ไปถึงต้นนี้ทำไมเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ เราทำไปเพื่ออะไร ผมเธอต้องตามไปที่ตลาดนี่เพื่ออะไรเนี่ย อะ เดี๋ยวแล้วตอนนี้ไตถึงแล้วไปโอ้ย อะไรอ่ะนี่เตี๋ยแน่ๆเลย โถเลยตอนแน่นี่เคยเจอได้ที่ไหน
この世界も私に答えているの。
อยู่ในท่านชิ้นนี่เคยถดเจอเลยเนี่ย เอาขอนายตอนนี้โอ้พระเจ้า ติดหน้าจอเลยนะเล่นแต่ไร้หน้าจอนะโอ้โห เนี่ยขึ้นสีแดงตอนนี้เว้ย โอ้ เล่นแบบนี้ก็ได้นะแต่นี่รู้แผนที่นี่รู้สักอย่าง แต่ตอนนี้ต้องติดเพราะว่าแน่น มันอยู่แถวนี้แหละไม่มีที่อื่นแล้วตอนนี้อ่ะ ฮะ ตรงไหนติดได้เนี่ยเอ้ย โอ้ต้องหาเอนี่โอ้ขึ้นสีแดงตอนนี้น่าเบื่อ ผมใช้นานเต็มหน่อยอ๋อเท เท่านี้น่าเอาเทนั้นตอนเนี้ยใช่เจนเลยอ่ะหนาวจังเลยอ่ะรีบลงไปตานะตอนเนี้ย อ่ะในรายงานต่อตอนนี้นี่นั่นเดี๋ยวทื่นสีแดงนี่เลยดิ
星と新無事今日の。
เรดาใช้ดาแต่อะไรต้องไม่รู้ ตอนแรกเสดาแต่อันที่นั้นนี่น่ายาวไอ้นี่น่าสั้น เดี๋ยวนะให้รู้แน่ดิ17 นาทีแล้ว โซนแรกคุยกับคุณเธอแต่คุณเธอเหรอฉันจะไตหลิวเย่ให้ได้ เดี๋ยวได้หาไตตอนนี้รอตอน นารายงานตัวแล้วตอนนี้ เธอเอาตัวตอนในต้านแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้ว เยี่ยมเลยขอบคุณนะ เท่านี้ฉันสามารถรับความสุขของคุณเถาได้แล้ว จริงๆเรื่องของตอบแทน ขอให้คุณใจรัฐทุกเตรียม ให้แล้วแหละ เธอได้เอาที่เขาตอนเท่าเดือนแล้วกันนะ เดี๋ยวต่อช่วยนำจดหมายสัตว์เนี่ยให้เขาทีนะ เท้าสัญญาฉันแรก แต่ช่วยนอนหาทีมสำรวจชุดต่อไตเห็นถามอ่ะ แต่ถึงตอนเนี้ย ยังไม่หาอะไรเลยอ่ะ หลังจากที่สร้างตัวต่อคนนั้นแล้ว ฉันจะต้องนำคนนั้นต้านและอีกรอบหนึ่ง ยังมีอีกหลายสิ่งเลยแหละ ต้องสำรวจเตี่ยคนหาเลิศเนี่ย นี่จบง่ายๆเลยเนี่ย ฉันอยากเห็นหาวหน้าเลยตอนเนี้ย ได้หาเขาตายตายเยอะเลยโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น นั่นจบได้ง่ายเลยเนี่ย โอ้ย มันต้องสั้นนั่นแหละแต่เสียดายอะไรต้องไม่รู้เห็นแล้วแต่มึนมน สลัดดี นี่อะไรเหรอ จดหมายถึงคุณเนี่ย จดหมายเหรออ๋อแต่เธอนี่เองฉันเข้าใจละ ต้องในเรื่องเตี่ยวทีสำรวจแน่นอนเลย จะทำยังไงดี เดี๋ยวนี้ ไม่มีทีมนะสำรวจทีมไหนอย่าไปสำรวจแถวรูปนั้นเลยนะที่นั่นอันตรายเกินไปอ่ะ เดี๋ยวฉันเขียนจดหมายถึงเธอเองนะ จะได้อธิบายสถานการณ์ตอนนี้ให้เธอรู้อ่ะขอบคุณมากนะอุตส่าห์นำจดหมายมาให้อ่ะ อ๋อจริงสิ นี่ถอนตอบแทนที่เธอบอกให้ฉันเตรียมไว้ให้ตอนที่เขียนจดหมายเมื่อทันตอนอ่ะรับไปสิ แล้วต่อขอต่ออีกอย่างหนึ่งนะ ถึงแม้เธอดูมีความสามารถดีแล้วเถอะนะ แต่ที่ของเขาทีหน้า ยังไงต้องรันตัวให้หน้านะแน่นอนสิ อีกนี่นาน ดูนี่จะคืนที่จับนานนี่แน่นี่ โอ้ยคุณทาทีนะ แล้วเราตามเมื่อไหร่ ฉันจะเป็นคนนำทีม ขึ้นด้วยตัวเองอย่างแน่นอน จบไปแล้วตามแต่เทส40เอาละนั้นไปเจอ ลุยตอนตาชาตอฮอนนัดลานได้เลย